สวัสดีค่ะ เจอกับหมอทรายนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำปีสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ คนที่เกิดวันพุธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เอ่อ จะมีอะไรที่คนวันพุธต้องทราบต้องรู้บ้าง ไปดูกับหมอทรายเลยค่ะ ด้วยไพ่ยิปซีนะคะ คนวันพุธในปีนี้มีอะไรที่คุณต้องรู้บ้างเอ่ย มาเดี๋ยวเราดูกันค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สำหรับคนวันพุธนะคะ เป็นอย่างไรมาดูซิ ว้าว คนวันพุธปีนี้เป็นปีของต้องบอกว่า สุดยอดฝีมือค่ะ <laughs> ยอดฝีมือนะคะ เป็นมือ เป็นมืออาชีพ แล้วก็เป็นปีที่คุณได้ใช้ความสามารถ และคุณเป็นมืออาชีพจริงๆ คือหมายความว่าคุณโดดเด่น คุณมีความสามารถ คุณมีฝีมือในงาน ใน ในสิ่งที่คุณทำ ในตัวตนของคุณ เป็น เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ อันนี้มันทำให้คุณอยู่ได้ ไม่ว่าคุณเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบเกิดขึ้นกับคุณ สภาพแวดล้อมเหตุการณ์ต่อให้ เอิ่ม โรคภัยไข้เจ็บโควิดยังอยู่หรืออะไร อะไรก็ตามแต่ที่คุณเจอฝีมือคุณนะคะ ความสามารถที่มันเป็นตัวตนของคุณ มันทำให้คุณยังคงตั้งหลักอยู่ได้ แล้วคุณก็เหมือนกับคิดวางแผนอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะชอบอยู่คนเดียว เพราะเวลาที่คุณอยู่คนเดียว คุณรู้สึกว่าคุณคิดอะไรออกมากขึ้น แล้วคุณมีทางออก คุณมีครูบาอาจารย์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเมตตา คุณมีครอบครัวที่มีส่วน support คุณ แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นพลังหรือเป็นความสุขอย่างหนึ่งของคุณ แล้วอีกอย่างที่คุณกำลังวางแผน คุณก็ไม่ธรรมดานะคะ คนวันพุธคุณไม่ธรรมดา คุณอาจจะคิดเยอะก็จริง แต่ทุกอย่างที่คุณคิดมันคือแผนการ มันคือความแยบยลบางอย่างที่คุณเตรียมความพร้อมไว้ ก็จะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพสักนิดหนึ่งนะคะ ช่วงต้นปีเลยคือมกราคม มีเรื่องของอุบัติเหตุได้ง่าย มีเรื่องของสุขภาพได้ง่ายที่คุณต้องดูแล เพราะว่าคุณมีเรื่องของร่างกายที่มี เอ่อ ปีนี้หนึ่งคือสภาพร่างกายที่มันอ่อนเพลียอ่อนแรงลงไป ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องระวังคือระบบปลายประสาท อุบัติเหตุช่วงในเดือนมกราคม ความขัดแย้งความรุนแรงเกิดขึ้นได้ในช่องท้องมีปัญหานะคะ ซึ่ง คุณจะยังรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันไม่ ไม่ได้ดั่งใจ เวลาเหมือนจะทำอะไรสักอย่างมันดูแบบ เฮ้ย ยังไม่ได้ดั่งใจสักเรื่องนึง อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ แต่ไอ้ความที่เป็นคุณนะนะ ต่อให้คุณเจอความไม่ถูกใจขนาดไหน เจอปัญหาที่มันรู้สึกว่ามันจะไหวไหมได้ไหม มันขัดใจแหละ เอาจริงๆ มันก็ขัดใจหลายๆอย่าง แล้วก็ไม่ใช่ขัดใจ เรื่องเดียวอะ เรื่องเล็กเรื่องน้อย คือมันไม่ถูกใจ แต่ความที่เป็นตัวคุณนะคะ คุณก็มีความแบบ เหมือนบางทีมันก็มีสอง สองบุคลิกในตัวนะ มันก็จะมีในมุมหนึ่งที่แบบบางทีมันก็เข้าใจได้ บางมุมก็เกิดแบบไม่ยอมเข้าใจอะไรซะอย่างนั้น เออ ไม่อยากจะฟัง ไม่อยากจะเข้าใจอะไร ฉะนั้นสิ่งที่คนวันพุธต้องระวังหน่อยในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ คือเรื่องของ ความขัดแย้ง ความไม่ถูกใจ การตัดสินใจแล้วมันอาจจะ ไม่ ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ก็ไม่ต้องเสียเวลาโทษตัวเอง คืออันไหนมันได้มันก็คือได้ อันไหนมันไม่ได้ก็คือต้องแบบปล่อยผ่าน แล้วคุณก็ต้องรู้สึกว่า คือ คือ คือมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แต่ว่าคนวันพุธจะมีมุมแบบคาใจคิดอยู่นั่นแหละ ก็กังวลอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ย้ำคิดย้ำทำ อ่ะทีนี้พอย้ำคิดย้ำทำเกิดขึ้นใช่ไหมภาวะของคุณนะคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวโรคซึมเศร้า ความเครียด เครียดลงกระเพาะระบบย่อยเจ๊งพังกันพอดีเพราะว่าคิดเยอะเหลือเกิน ฉะนั้นมันต้องพยายามปรับตัวและพยายามยอมรับกับเรื่องเล็กๆน้อยๆยอมรับกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันเป็นธรรมชาติและง่ายขึ้นที่สุดนี่คือสิ่งที่คุณวันพุธต้องต้องจำไว้เลยนะคะการเงินไม่ต้องกลัวถึงแม้คุณจะเป็นคนที่มีรายจ่ายเยอะแยะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้เพิ่มอยากจะได้เพิ่มมันอาจจะ ไม่ได้ได้เพิ่มมากมายแต่มันได้ตลอดนะมันได้ตลอดแล้วก็การงานของคุณยังไปได้ดีคุณน่าจะมีเกณฑ์ที่จะรู้สึกว่าอยากจะแบบ เปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ การงานที่เป็นในส่วนที่บางคนกำลังต้องตัดสินใจเรื่องของการงานฉะนั้นการตัดสินใจเรื่องของการงานของคนวันพุธเนี่ยมันก็จะเหมือนกับต้องศึกษาก่อนนะหาข้อมูลก่อนไม่ใช่อยู่ดีๆเปลี่ยนปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คนวันพุธเป็นดวงที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะปีนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ของคุณเองไม่ว่าจะเป็นลักษณะพ่อปู่พ่อแก่หรือจะเป็นแม้กระทั่งแค่เจ้าที่ของคุณเนี่ยสถานที่อะค่ะช่วยคุณได้ละค่ะคุณแค่เคารพนึกถึงก่อนก็จะเป็นสิ่งที่ที่นำทางแล้วก็เหมือนคุณได้ทบทวนกับตัวเองสักแป๊บหนึ่งอยู่กับตัวเองสักแป๊บหนึ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะโชคลาภของคนวันพุธในในปีนี้มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่เป็นดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเมตตาใช่ไหมฉะนั้นคุณไม่จำเป็นที่ต้องได้โชคมาจาก ใครเลยแต่คุณแค่เหมือนมีความแบบ ตั้งจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณครูบาอาจารย์คุณคุณก็จะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการเงินโชคลาภทางการเงินที่มีคนเมตตาให้มีเรื่องของการได้สิ่งของที่เป็นของมงคลวัตถุมงคลอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เสริมดวงของคนวันพุธในปีนี้ควรจะปฏิบัติธรรมหรือถือศีลจะดีที่สุดเลยแหละการปฏิบัติธรรมถือศีลดีที่สุดเลยแล้วก็มีเรื่องของอ่าเขาเรียกเหมือน เกี่ยวกับการทำบุญก็เน้นการทำบุญที่เป็นพวกค่าน้ำค่าไฟอันนี้จะดีกับคนวันพุธนะคะ ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกไปแล้วเป็นเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปีนี้ สำหรับคนพุธคือพ่อปู่พ่อแก่อะไรอย่างเงี้ยดีมากลองลองบูชาดูก็จะส่งเสริมแล้วก็เป็นเป็นเหมือนกับเมตตาบารมีให้กับตัวคุณแล้วก็จะส่งผลดีกับดวงในปีนี้ ฉะนั้นภาพรวมของคนวันพุธในปีนี้ง่ายๆนะทุกคนคือ คุณอาจจะ เจอเรื่องราวที่เข้ามาทำให้คุณสับสนแต่ด้วยระดับสติปัญญาที่มันจะพัฒนาขึ้นแล้วพยายามฝึกตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันให้เยอะขึ้นพยายามอย่าอยู่กับเรื่องราวก่อนหน้านี้คืออดีตแล้วก็อย่าไปอยู่กับอนาคตในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นพยายามดึงตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็คนเรามีวันเดียวนะคะคือวันวันนี้คือวันปัจจุบันเราไม่รู้วันอื่นฉะนั้นสิ่งที่คนพุทธต้องต้องมีคือพยายามอยู่กับวันนี้ค่ะแล้วทุกอย่างของคุณมันจะบวกเพราะวันนี้คือวันที่ดีที่สุดของคุณนั่นคือคนวันพุธนะคะ